อ่ะเรียบร้อยหลังจากที่เปลี่ยน ตัว น็อตจาก เหล็กนะฮะ ที่ขึ้นสนิม มาเป็นตัวสแตนเลสก็ดูสดใสขัดหน้าสัมผัสอะไรให้เรียบร้อยนะครับอ่า ก็ หน้าสัมผัสไม่เกินสามมิลลิโอห์มหรือหนึ่งมิลลิโอห์ม สำหรับ เหล็กทั่วไปหรือตัวนำทั่วไปแล้วก็ โลหะไร้สนิมทั้งหลายแหล่สแตนเลส ทองแดงก็มาตรฐานจะกำหนดไว้ประมาณสามมิลลิโอห์มแล้วครับ ประมาณนั้นหรือ สามพัน ไมโครโอห์ม หนึ่งพัน ไมโครโอห์ม อันนี้ก็ดูดีขึ้น ในเรื่องของการบำรุงรักษาตัว ระบบป้องกันฟ้าผ่ากับก็อย่าลืมดูแลในส่วนของ ตัวพวกในเรื่องของ กัลวานิก เรื่องของกัลวานิกที่จะก่อให้เกิด ตัว สนิม นะครับ โลหะสองชนิดมาเจอกันแล้วก็ ไม่เข้ากัน กัลวานิกอิเล็กโทรไลต์ ไอ้พวกเนี้ยครับที่จะมีพวกความชื้นเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วทำให้เกิดปัญหา อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่ดูแล บำรุงรักษาตัวระบบป้องกันฟ้าผ่า ครับ ความต้านทาน รวมทั้งหมด ในโครงข่ายไม่เกิน สองร้อย มิลลิโอห์มหรือ ศูนย์จุดสอง โอห์ม ส่วน ความต้านทานหน้าสัมผัสจุดต่อต่างๆแต่ละจุดไม่เกิน หนึ่ง มิลลิโอห์มถึง สาม มิลลิโอห์มและแต่วัสดุ ที่มาตรฐานกำหนดมาถ้าเหล็กไร้สนิมเหล็กกล้าไร้สนิมก็ สาม มิลลิโอห์มประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยในเรื่องของการ บำรุงรักษาตัวระบบป้องกันฟ้าผ่า โอเคครับ